Destination นะฮะ มันมีหกภาคแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพัน นะ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะฮะแฟรนไชส์นี้นะครับผม แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะเว้นมานานนะ เว้นมาสัก สิบ สิบสี่ ปีเลยฮะ เว้นมานานนะครับ แต่ในช่วง สองพัน เนี่ยทีเลย สิบ สิบ ปีนะหลายภาคเลยฮะ ห้าภาคนะฮะ เราเว้นมาภาคหก นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย อนุมัติแล้วให้ทำภาคเจ็ดนะ คือการอนุมัติเนี่ยก็คือให้เขียนบท นะครับ เขียนบทก่อนนะฮะ เป็นการเขาเรียกเป็นการ development นะครับ ก็คือการพัฒนาบท พัฒนาบทเนี่ยใช้เวลานานนะ นะเป็นขั้นตอนต้นน้ำของการทำหนังเลย บางเรื่องนะทำกันสองปีนะครับผม เช่น Batman สองนะฮะ The Batman ของ Matt Reeves อะ ปั้นบทกันสองปีอะไรอย่างงี้ฮะเลยนะ นะ ช่วงปั้นบทเนี่ยใช้เวลานานมากนะในการทำหนังนะครับผมนะครับ ช่วงถ่ายมันไม่นานหรอกฮะ ช่วงปั้นบทนี่นาน ผมว่าโปรเจกต์เนี้ย ได้พวก ได้คนเขียนบทคนเดิมนะครับ คนเขียนบทคนเดิมมามาเขียนนะฮะตามข่าวนะ เอ่อ ก็คือคนเขียนบทภาคหก อืมนะฮะลอรี่อีวานเทเลอร์นะ นะฮะ คนภาคหกเนี่ยมาสานต่อแสดงว่าสตูดิโออ่ะแล้วก็ทางโปรดิวเซอร์ ชอบนะครับ ชอบกับแนวทางทิศทางของภาคหก นะเป็นผู้หญิงนะฮะคนเขียนบทคนนี้นะลอรี่อีวานเทเลอร์ คือสามารถปลุกจักรวาลขึ้นมาใหม่ได้ แล้วก็ชอบทิศทางอะไรอย่างเงี้ยเออว่าเฮ้ยประสบความสำเร็จด้านรายได้นะ แล้วก็หนังมันดูสนุกเนี่ย ควรจะให้เธอเขียนบทภาคเจ็ดต่อ แล้วก็ เดินตามทิศทางนี้ไป อืมนะ นะคนเขียนบทคนเดิมนะอืมผมว่า ทีนี้เนี่ยคนเขียนบทคนนี้ปีนี้ไม่ได้เปิดกล้องหรอกฮะ เผลอๆนะ เปิดกล้องปีหน้าครับผม อืม ผมว่าปีหน้าอาจจะช่วง อีกหกเดือนข้างหน้า นะครับ อีกหกเดือนหรือบางทีก็เกือบหนึ่งปีเลยฮะนะครับ อาจจะไป กลางปีหน้าได้เปิด แสดงว่าปีหน้านะผมมองว่าไม่ทันฮะ ต้องไปนู่นฮะ ปีเจ็ดศูนย์นะครับผม ปีเจ็ดศูนย์ประมาณสองพันยี่สิบเจ็ด นะครับยี่สิบหกเว้นแล้วก็ยี่สิบเจ็ด ขนาด Scream เนี่ยฮะไม่ค่อยมีอะไรก็ยังทำไม่ทันเลย ก็คือต้องเว้นนะฮะ Scream สองพันยี่สิบเอ็ด นะ แล้วก็มายี่สิบสามอืมนะครับผม ประมาณนั้นนะฮะ Scream อันนี้ต้องเว้นนะครับ ต้องเว้นผมว่าเว้นแน่ แต่ถือว่าเร็วนะครับผมถือว่าเดินเกมเร็วนะกับ New Line แล้วก็ WarnerBros เดินเกมเร็วเลยอ่ะสำหรับเรื่อง Final เดินเกมเร็วผมว่าดีละนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราดูตัวหนังภาคหกจริงๆนะสำหรับ Final อ่ะ อ่ามันเป็นหนังที่ ที่ดูสนุกแล้วก็เริ่มขยายจักรวาลเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม มีหลายประเด็นน่ะที่คนดูยังไม่เข้าใจนะแล้วก็ยังสงสัยอยู่เช่นอ่ามันจะมีภาพนะตัวละคร เบนด้ากับโอลิเวียโอลิเวียเนี่ยคือตัวละครในภาคห้านะครับผม ถ่ายรูปคู่กันได้ ไม่ดับนิดหนึ่งนะครับผม อืม โอเคนะครับไมค์กลับมาแล้ว ก็จะมีตัวละครนะเช่นเบนด้า เบนด้าใน Bloodlines นะ แล้วก็ตัวของ โอลิเวียนะครับภาคห้าที่ทำเลสิก นะครับผมที่ทำเลสิกอ่ะ เธอก็ ถ่ายรูปด้วยกันผมไม่เข้าใจนะว่าถ่ายรูปด้วยกันได้ไงนะนะเนี่ยมันมีอย่างเงี้ยโผล่มาในภาคหกนะ นะครับคนในภาคห้ากับคนในภาคหกอ่ะมาอยู่ด้วยกันซึ่งไทม์ไลน์เนี่ย มันอยู่คนละช่วงกัน อืมแล้วมันเหมือนกับมันเปิดเปิดปลายออกมานะครับผมเปิดปลายออกมาอย่างเงี้ยนะคนก็เฮ้ยมันคืออะไรวะหรือว่าอีกประเด็นหนึ่งนะที่ภาคหกเขาเปิดปลายออกมานะ เครื่องเขาเรียกอ่าเป็นสร้อยสร้อยคอนะสีเงิน นะครับสร้อยคอสีเงินอันนี้มันจะมีใช้ เป็นโลหะนะครับผมเป็นโลหะ เหมือนกับตึกสกายวิวในภาคหกนะ อ่านะซึ่งสร้อยสร้อยสร้อยอันนี้แหละ มีการสันนิษฐานกันนะว่าเห็นในภาคสาม นะครับผมภาคสามที่เป็นเวนดี้ไง แมรี่อลิซาเบธวินสตีดนะครับผมอืมที่แย่งกับน้องแย่งสร้อยแย่งสร้อยกันน่ะ แล้วในสร้อยเนี่ยมันจะมีตึกสกายวิวอยู่นะห้อยอยู่เออคนก็แบบจับผิดกันว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะนะมันเหมือนกับมันต้องการผูกจักรวาลเข้าด้วยกันนะครับผมอืมนะซึ่ง น่าสนใจนะครับน่าสนใจเลยเลยฮะ ต้องติดตามต่อนะนะครับน่าจะมี ประเด็นอะไรอีกเยอะนะครับผมที่จะปล่อยออกมานะอืมนะครับผม อีกอันหนึ่ง เขามองกันว่าคิมนะครับผมคิมคิมเบอร์รี่คอแมนนะ อ่า นะครับผมคิมเบอร์รี่คอแมนเนี่ยเป็นนางเอกในภาคสองนะครับผม ก็มีการพูดถึงกันว่าเธอจะกลับมาไหมสำหรับคิมเบอร์รี่คอแมนเนี่ยฮะเธอจะกลับมาไหมหรือว่าตัวของเบิร์กซึ่งเป็นตำรวจผู้รักษากฎหมายนะครับผมในภาคภาคสองเหมือนกัน ซึ่งมีการเชื่อกันว่านะฮะสองคนนี้รอด นะครับเบิร์กอะยังไม่แน่ใจแต่คิมเนี่ย ยืนยันแล้วว่ารอดนะฮะ คิมนะฮะ จะกลับมาไหมผมว่ามีโอกาสเลยฮะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เทรนด์มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเทรนด์ของหนังไล่เชือดอะ อย่างหนังไล่เชือดคู่แฝดนะอย่างตัวของ เอ่อ สครีมนะครับสครีมแล้วก็ I Know What You Did Last Summer นะครับผม ก็เอาตัวละครเก่ากลับมานะ Scream เนี่ยก็คือเนฟแคมเบลนะฮะเป็นซิดนีย์นะ ส่วน I Know What You Did Last Summer เนี่ยก็จะเป็น เรย์ แล้วก็จูลี่นะฮะเจนนิเฟอร์เลิฟฮิวิตแล้วก็ เฟรดดี้ปินจูเนียนะฮะผมกลับมานะครับผม มีโอกาสผมว่าคิมอ่ะ เอ เจ คุกนะฮะ ผมจำได้ เอ เจ คุกเลยครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมชอบกว่าตัวของเวนดี้นะฮะ นะครับเป็น ถ้าเกิดเป็นฝ่ายหญิงอ่ะแฟรนไชส์ Final อ่ะ ทางคิมอ่ะผมชอบที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า ดูเธออ่ะ เป็นคือแข็งแกร่งด้วยนะครับแล้วก็ดูมีความเด็กด้วยมันมีตัวละครของคิมอ่ะมันจะเป็นตัวมันมันมันจะเป็นตัวละครที่มันมีความเขาเรียก เป็นความเป็นผู้ใหญ่กับเด็กอ่ะผสมกันแบบอย่างกลมกล่อมนะครับผมอืมอย่างกลมกล่อมกลมกล่อมมากกว่าตัวละครคนอื่นนะครับแบบเวนดี้เนี่ยมันจะวัยรุ่นเลยนะครับผม นะครับ ส่วนตัวภาคห้าเป็นผู้ชายนะครับผม ไอแซมแล้วก็ภาค สี่ นะครับเป็นผู้ชายนะครับ ส่วนภาคหนึ่งเนี่ย ก็เป็นอเล็กนะครับผมนั่นแหละ ตัวของคิมน่าสนใจเพราะมันจะมีความเป็นเป็นเด็กกับวัยรุ่น ผสมกันกับความเป็นผู้ใหญ่อะเป็นตัวละครที่มีมิติเยอะแล้วก็เขาน่าจะเอากลับมาผมมองอย่างนั้นนะครับมันต่างจากเวนดี้ตายไปแล้วนะครับผมตัวมันต่างจากตัวละครอื่นตัวของคิมอะ character ของมันนะฮะ คือจริงๆอะคิมกับ กับพวกอันนี้ฮะกับพวกเวนดี้อะอายุห่างกันไม่เยอะนะฮะ ภาคสองกับภาคสามอะนะครับ แต่ว่าตัวของคิมอะมันมีความเป็นผู้ใหญ่เข้ามาด้วยนะฮะเออมันมีความคล้ายๆแบบเป็นเวนดี้อะฮะผสมกับตัวของ อ่า อารีลาเตอร์อะฮะอืมเคียริเวอร์ นะครับผสมกันนะครับสองตัวละครเนี่ยผสมกันมันจึงมันจึงออกเป็นคิมนะครับผมเลยชอบตัวละครนี้นะตอนนี้เขียนบทอยู่ นะครับตอนนี้เขียนบทอยู่นะ นะครับต้องรอติดตามกันดูนะว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับภาคหกเนี่ยอยู่ใน เอช บี โอ Max แล้วตอนนี้นะครับฉายใน เอช บี โอ Max แล้วนะภาคหก